คิ้วครับ
แล้วเราปกติตั้งแต่เด็กๆแล้วเราเราเป็นมวยถอยหรือมวยเดิน
ตอนเด็กๆก็มวยเดินนะพอหลังโตๆก็มาฝีมือบ้าง
อืม
ส่วนมากก็ฝีมือ
แสดงว่าธรรมชาติของเราคือเดินได้ถอยเป็น
ครับเดินได้
อ่าแล้วดูว่าไฟต์นี้ก็ดูว่าเติมหมัดไปด้วย
ครับ
วงในก็เติมไปด้วย
ครับ
แต่ถ้ายืนเล่นฝีมือเขานี่น่าจะเหนื่อยเนาะ
น่าจะเหนื่อยถ้าเราช้ากว่าเขาก็เขาราคาไปเขาแน่
อืม
ถ้าเล่นฝีมือก็ต้องเร็วกว่าเขาอะ
อืม แต่ที่ผ่านมาคือเราเราช้ากว่า
ช้าช้าเราช้ากว่าเขาเขาเร็วเขาเร็วแล้วก็เขาคุมดีเตะแล้วก็คุมกันดี
อืมแต่แต่เที่ยวนี้ อืม เร็วกว่าคุมดีป้องกันตัวดีมาก
ครับ
เขาวที่แล้วที่เจอช้ากว่า
ราคาไปเร็วต่อยศึกจิตรเมืองนนท์รามเดินพอเขาคุมเขาก็ข้ามฝั่งไปเร็ว
อืม แต่อันนี้หน้าเสือน่าอยู่ที่เราแล้วมั้ง <laughs> ชกใต้ด้วย
อืมต่อยต่อยหน้าบ้านเราแล้วเนี่ย
<laughs> ช้ากว่าเขาอยู่กี่กิ๊กกิ๊กได้ไหม
ได้ครับใช่
แต่เที่ยวนี้อาจจะไม่กิ๊กแล้วเพราะว่าอย่างที่รู้ว่าเขาหยุดไป อ่าเขาอาจจะอืด
ใช่ ก็อะไรเยอะ
ใช่ไหม
ครับ
ซ้อมดีไหมที่นี้บั้มใครบ้างบั้มโจโจ้เลยเหรอโจโจ้ที่โจโจ้ที่สูงเกือบสองเมตรเลยนะ
ไม่ไม่ พูดเล่นครับก็ปั้มเอ็กต้าก็พี่ลุงรัฐพี่ลุงรัฐก็มาช่วยปั้ม
อ่า อ่าพี่โอ้เรื่องในเหนียวพี่ลุงรัฐแกเหนียวอยู่แล้วไม่ต้องห่วง
ครับ เอ็กต้าก็ตัวใหญ่
อ่าเอ็กต้าก็แข็ง
แข็ง
ก็ปล้ำประมาณนี้
ครับ
ไฟท์สุดท้ายที่ชกไว้อะครับ
ก็ ต่อยกับสมิงเดชครับ
อืม ขาดเลยเนาะ
ครับ
เฮ้ยแต่เรามีตำหนินี่
พลาดพลาดโดนโดนศอก ประมาณยี่สิบวิสุดท้าย
เออเนี่ยแผลยังอยู่เลย
<laughs> เยอะ
กี่เข็มครับ
สิบเอ็ดครับ
สิบเอ็ดเข็มเออไม่น่าพลาดนะครับแต่ว่าเกมบนเวทีก็ขาดไปแล้วแหละ
ครับ
นะครับ แล้วแล้วฟอร์มก่อนก่อน
ก่อนหน้า
ก่อนสมิงเดชอะ
ก็แพ้แพ้อีทีแพ้นกอีทีมาด้วยครับ
เออก็เป็นไฟท์ที่ไม่ค่อยอยากจะอยู่ในความทรงจำสักเท่าไหร่ <laughs> โอ้โหในโซเชียลกระพือกันบานเลยนะครับผมอ่ะแต่ว่าล่าสุดโชว์ไว้สวยแล้วกลับมาแล้วก็ประเดิมสีเสื้อไฟเตอร์มวยไทยไฟท์แรกได้สวยงามนะครับไฟท์นี้ล่องใต้ไปที่
ครับ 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 จะนะสงขลาครับ
จะนะสงขลาแล้วคนอะไรอะ
คนสงขลา
เอาคนสงขลาคนจะนะปะ
ไม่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 ใช่คนจะนะก็บ้านเกิดอยู่ห่างจะนะประมาณ สี่สิบห้าสิบโล
ประมาณสี่สิบห้าสิบโลคืออำเภอ
ครับอำเภอสทิงพระครับ
สทิงพระ
ครับ
นะครับก็ก็ถือว่าไกลๆว่าบ้านตัวเองก็แล้วกัน
ครับ
ไฟต์นี้ชกพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าอยู่ที่เรา หนึ่ง
ครับแล้วก็ร้อยยี่สิบเจ็ดอยู่ที่เขา
ร้อยยี่สิบเก้าเนี่ย ต้องถามว่ายังไงเดียพิกัดที่สวยๆของเราอะพิกัดเท่าไหร่ตอนคืน
ก็ ร้อยยี่สิบเก้าร้อยสามสิบ
อ๋อนี่คือสวยละ
ต่ำกว่าร้อยยี่สิบเก้าไม่ได้แล้ว
นี่คือสวยละยี่สิบเก้า
ครับ
สามสิบโดยเฉพาะยี่สิบเก้านี่กำลังตึงๆพอชกกลางคืนก็พองพอดี
ครับ พอดีเลยครับครับอ่า กลางคืนพอดี
คุมกิโลครับพิกัดเนี้ย
ก็ประมาณสามโลสามโลกว่าๆนิด
หุ้ยไม่เยอะนี่แสดงว่าเราเป็นคนไม่ชอบคุมน้ำหนักเหรอเคยคุมห้าโลเจ็ดโลไหม
ไม่เยอะไม่ ไม่เคยนะตอนตอนที่ต่อยร้อยยี่สิบสองยี่สิบสามลดตีโลนึงครึ่งโลครึ่งอะไรเนี้ย
ลดน่าจะช่างโลครึ่ง
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่แบบบอลธรรมดาแบบเนี้ยจะจะชกเนี่ยสองปอนด์สามปอนด์ลดไม่เยอะผมเป็นคนที่ลดน้ำหนักไม่เยอะ
อ๋อเป็นคนลดน้ำหนักไม่เยอะอยู่แล้ว
แต่ว่ารูปร่างได้เปรียบอยู่แล้วไง
เออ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 
ครับ
ก็ไม่จำเป็นต้องลดให้เยอะเพื่อจะไปไปไปใหญ่กว่าเขาเพราะสรีระเราดีอยู่แล้วสูงเท่าไหร่อะ
ครับ ครับ สูงก็ร้อยเจ็ดสิบห้าได้
ร้อยเจ็ดสิบห้าปล่อยปล่อยเท่าไหร่ครับ
ปล่อยปล่อยก็หกสิบสี่ได้มั้ง
หกสิบสี่
สี่หกสิบสาม
ปีนี้อายุเท่าไหร่ละ
ยี่สิบสองครับ
ยี่สิบสองฝากฝากคนสงขลาหน่อยเรากลับไปชกที่ใต้ด้วยย้ำด้วยเจอใครวันไหน
ก็ฝาก พี่น้องชาวสงขลาด้วยครับ
แหลงใต้ไปเลย
ก็วันที่เก้าไปต่อยที่ชนะครับลงใต้ก็เจอกับเขี้ยวพยัคฆ์จิตรเมืองนนท์ครับไฟที่สามก็ไฟนี้จะแก้มือได้ครับ
โอเคก็วันที่เก้านะเก้าเมษาแต่ว่าซูเปอร์ไฟท์เนี่ยสองวันเลยแปดกับเก้าแต่ว่าคมปฏักไปลงล็อกวันที่เก้า
ครับ ครับสองวันแปดเก้าครับ ที่เก้าครับ
เจอกับเขี้ยวภาคที่สามไปต่อยหน้าบ้านตัวเองนะครับก็อยากให้แฟนหมัดมวยที่อยู่ทางภาคใต้รวมไปถึงจังหวัดสงขลาเนี่ยไปเชียร์กันเยอะๆนะครับอ่ะขอบคุณครับ